Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์6โมง20นาทีทางช่อง 3 นะครับ ก่อนที่จะไปแข่งขันเกมของเราต้องถามก่อนป้าตือ
ค่ะ
ร้านของคุณเนี่ย
ครับผม
จิ้นทอด
ครับ
จิ้นทอดป้าตือแล้วมันมีเมนูอะไรบ้างเพราะพี่หอยเคยไปแล้วนี่เอาขึ้นมาดูหน่อยนิดนึงของน่ากินมากๆนะนี่ อันนี้มันไม่ใช่อาหารเหนือหมดเลยป่ะ
ครับผม
อาหารมันไม่แพงใช่ไหมทำไมคนไปกันเยอะ
จ้างครับ
จ้างคนมายืนรอกันเก็บเลยจะเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนเยอะแยะขนาดนี้
ต้องถาม CEO ครับ
อ๋อ CEO อยู่นี่เอง จะทำสาขาเพิ่มไหมครับหรือว่าจะแบ่งเงินกันอย่างเดียว
รอเปอร์เซ็นต์ตอนท้ายอย่างเดียวเพราะช่วงนี้เขาก็ไอบ่อยแล้วด้วยเพราะช่วงนี้เขาก็ไอบ่อยแล้วด้วย
เป็นแผนที่ดีวิธีการโปรโมทร้านเป็นเคล็ดลับยังไงถึงทำให้มันโด่งดังได้
วันแรกทำน้อยๆครับแล้วให้ลูกสาวมาด่าครับ
ทำน้อยๆไม่พอกินแล้วก็มาด่ากัน
ให้ลูกสาวมาด่าครับ
ก็คือเป็นการวางแผนแล้ว
ทั้งหมดที่เหลือส่งไปบ้านลูกคนนี้ครับ
อ๋อให้ลูกทานคนเดียวเลยโค้งสุดท้ายแล้วนะต่อจากนี้ไปข้อละ5คะแนนกับเกมขอมือเธอหน่อย
ครับผม ครับ
ทีมของคุณมีนเล่นก่อนเพราะฉะนั้นต้องเลือกมา2คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างหน้า อีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างหลังแล้วก็สอดมือทะลุ ลักแร้มาแล้วเล่นมืออันนี้ก็ยืนเล่นหน้าอย่างเดียวทีมเนี้ย2คนที่จะมาเล่นเป็นหุ่นเนี่ยแล้วเล่นให้ที่เหลือบนโซฟาทายเนี่ยเป็นใคร 2คน
ต้องให้สาวๆครับ
ตกลงกันเองเลยว่าใคร
ผู้หญิงดีกว่า
สาวๆเล่น
สาวๆเล่น
โมกับแอร์เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคที่เหลืออยู่2คนต้องตอบให้ได้
ได้ครับ
ได้นะพร้อมแล้วมาเลยมายืน
ได้ มาเลย ไอ้หนูดีๆลูก ไป
สู้ๆนะหมวดหมู่ของเราคือสิ่งที่พบเจอตามป้ายรถเมล์ มีอะไรบ้างตามป้ายรถเมล์ห้ามพูดนะให้ acting อย่างเดียวมือก็เล่นมือไปหน้าก็เล่นหน้า
โอเค ขึ้นมาเลยเธอ
พร้อมนะ
โอเค
เริ่ม
ขอทาน
ขอทานไป
มอไซค์
เด็กแว้น
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
มอไซค์รับจ้าง
มอไซค์วินมอไซค์วินวินมอไซค์
มอไซค์รับจ้างเรียกว่า
มอไซค์วิน
โอเควินมอไซค์ไป
อะไรอ่ะ
คนขายของ
ใช่ใช่เขาเรียกอะไร
อ๋อขายของแบกหาม
หาบเล่หาบเล่
หับเล่หับเล่ได้ไป
หามเล่
คู่รัก
คู่รักไป
โบกรถ
แท็กซี่
แท็กซี่ไป
นักเลง
นักเลงไป ย
อะไรวะเนี่ย
จิโก
อ๋อชีเปลือย
ฉีกไปเขาได้แล้วคนละ
โรคจิต
โรคจิตไป
ได้ตอบนี้ด้วย
เสียใจร้องไห้ อกหัก เด็กอ่อนเด็กเบบีทารกเด็กร้องไห้
เด็กมีคำว่าเด็กเด็ก เด็กร้องไห้เพราะอะไร
เด็กร้องไห้เด็กร้อนเด็กขอทาน
เด็กหลง
เด็กหลงเด็กหลงอะไร
เด็กหลงทาง
โอเคไป
โอ้โห
โอ้อันนี้เล่นได้เล่นเหมือนเลย
เด็กอ่อนทารกเบบีดูดนมหมา
ไปรถเมล์ไปรถเมล์
ชิวาว่า
แมลงสาบ
ไม่ใช่
หนู
หนูอะไร
หนูท่อ
หนูท่อได้
เก่งเลย
มันได้ไม่ดีเลยคุณแท็ก
คนบ้า คนบ้า
คนบ้าได้ไป
แมงสาบ
แมงสาบได้ไป
ไปเลยนะขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมหนูกับแมงสาบหน้ามันต่างกันยังไงวะแล้วยินนี้ตอบถูกเลยอ่ะ
ทีมของคุณมีนได้ไปทั้งหมด
มันคืออะไรวะ
11 คำครับ11 คำ คูณ5เท่ากับ55บวกเก่า26นะครับตอนนี้นำอยู่81คะแนน ต่อจากนี้ไปถ้าทีมนี้ได้12ชนะทีมเนี้ยต้องเลือกมาให้ดี2คนที่จะอยู่และเป็นคนใบ้เพราะว่าตรงนี้ตอบเก่ง
เอแคนนะ
เอาดีแคร์ไปได้ไหมอันนี้อยู่หลังไง
พี่ใครอยู่หน้าครับผมอยู่หลัง
เอแคน
อ๋อได้โอเค
โอ้โห
อะไรวะเนี่ยแล้วมือช่วยอะไรได้
ทำให้มันถึงพยายามถ้าเกิดว่ามีพนมมือมีอะไรถึงมาพนมมือทำไง <laughs> เฮ้ยพนมมือไม่ถึงว่ะแฮนดี้แคปอะตอนนี้ทำไงดีอะได้อยู่ได้อยู่พร้อมนะพวกคุณนะครับจะได้หมวดหมู่สิ่งที่พบเจอตามงานคอนเสิร์ต
โอ้ย
ยากมาก
ตามงานคอนเสิร์ต
มีอะไรบ้างพร้อมแล้วเตรียมตัว เริ่ม
ดีเจ
ดีเจไป
ลำโพง
คุ
ผู้ได้ไป
ตากล้อง
ตะกล้อง
ช่างภาพได้ครับไป
ช่างภาพ เต่าเหม็น
เต่าจักรแล้
มีเต่ามี
กินเต่า
กินเต่าได้ไป
ในคอนเสิร์ตมีกินเต่า
รปภ
สอหอ
สอหอแล้วมีใครอีก
มีใคร
Security
Security หรือว่ากาดได้ครับไป
ตำรวจ
คน
พนักงาน
ขายตั๋ว
ขายตั๋วคนเก็บตั๋วได้ครับไป
คนเป็นลมคนเป็นลมรถหวอ รถหวอนี่
หวอที่ไหน หวอ
ambulance
ambulance รถพยาบาลได้
แฟนคลับ
ใช่ค่ะ
ห้าม
โอ๊ย
คนเป็นลมคนเป็นลม
คนเป็นลมได้
ของขวัญ แป๊บนึงกูเหนื่อย
ขโมย ได้ถึงไหมครับ12ถ้าถึงนะครับคุณท็อปเข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าไม่ถึงคุณมีนเข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้วทีมของคุณท็อปได้ไปทั้งหมด 8 ที่ แพ้ไป 66 ต่อ 81 ครับ แต่ไม่ต้องห่วงคุณท็อป
ไม่เล่นแล้วนอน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 
คุณไม่ได้กลับมือเปล่าอย่างแน่นอน เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมอบของมาปลอบใจให้กับคุณขอเชิญทางนี้ครับ มาจัสตินครับเอา gift set ออกมาเลย ขอมอบให้คุณท็อปไปเลยนะครับผม Essence Soft Plus นะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่มนะครับผมสะอาดหอมนุ่ม คุ้มครบจบในถุงเดียวมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง อันนี้ให้ทุกคนในทีมกลับบ้านไปใช้ด้วยนะครับ เชิญที่เคาน์เตอร์บาร์เลยนะครับคุณท็อปครับ
ขอบคุณครับ
ถึงเวลาแล้วครับ คุณเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราครับคุณมีนครับมายืนตรงนี้เลย คุณจะเข้าไปชิง 100,000 บาทแล้ววิธีการคือเลือก1คนจากทีมตัวเอง เลือกอีก1คนจากฝั่งนี้2คนนี้ไปช่วยใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลัง ถ้าได้10ชื่อเอาไป100,000เลือกให้ดีครับ
เอาพี่แอร์ค่ะ
โอ้โห
คุณแอร์มาแอร์มาแอร์มายืนนี่ข้างๆเขาเลยฝั่งโน้น
แอร์ได้
และฝั่งนี้ครับ
ไม่ได้เล่นนานมาก
คุณจะเลือกใครที่เข้าไปใบ้ชื่อให้คุณ
พี่มิกค่ะ
คุณมิกครับเชิญ
เริ่มเลยปะคะเริ่มเลยปะคะ
คนละเกมคนละเกม คุณสองคนจะช่วยเขาคว้าเงินแสนได้หรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดู
สำหรับเกมสุดท้ายนะครับก็คือเกมขอมือเธอหน่อยนะครับยิ่งข้อ พิตตี้บอกแล้วพี่เอแคร์โอ้โหเล่นหน้าจนปากเบี้ยวไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าโจทย์มันค่อนข้างยากครับผมกับป้าตือนี่ก็ช่วยกันตอบสุดชีวิตแล้วจริงๆถึงเราจะแพ้นะครับในเกมนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องมีนนะครับให้คว้าเงินแสนให้ได้ครับผม